สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านตอนนี้คุณมาอยู่กับผม mark vader gamer นะครับผม และในวันนี้นะครับผมเราจะมาอยู่กันในเกม One Piece Pirate Warrior 4 กันนะครับผมจุกรูนี่เลยใครเป็นสาวก One Piece บ้างนะครับผมก็หนึ่งในนั้นนะคุณผู้ชมที่เป็นสาวก One Piece เหมือนกันนะครับผมมา เราจะมาเล่นในโหมดเนื้อเรื่องกันเลยนะครับผมไป เล่นแบบไม่รีรอโอเคครับผมมีการ โหลดด้วยนะอันนี้ผมก็ได้เข้าไปปรับพวกการโจมตีอะไรมาใหม่แล้วนะครับผมโอ้โหการ loading สวยงามมาก แล้วก็ จะบอกว่าไงดีล่ะ มันก็นี่ไงมันเป็นภาษาไทยด้วยนะภาคนี้ ชื่อ นี่เลยครับผมเปิดตำนานวันพีซโอ้โหแชงคูด นามิโรบิน รอปรื๊ดเปิดไปเปิดไป นี่ครับผมเรามาที่ วาโนะคุนิละมั้ง
おい、
เฮ้ย
カイドウぶっ飛ばすのは俺だからな。
คนที่จะจัดการไคโดคือฉันอย่ามาเกะกะเจ้าผม
邪魔すんなよ、ギザオ。
อยาก
こら、
เจ้าบ้าหัดฟังที่คนอื่นเขาพูดบ้างสิเจ้าลิงโง่คนที่จะโค่นไคโด
人の話聞いてねえのか、バカザル。カイドウを倒すのは俺だ。
คือฉันคนนี้ โอ้ยยุทธัตกัปตันคิดแฮะ
このまま負けっぱなしじゃいられねえ。
นี่แน่ ต่อยไปเลยโอเคครับผมการต่อย
それより
กดตัว J นะที่ผมไปปรับนะครับผมแล้วก็
周りの敵を片付けるのが先だろ。
ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเกมแนวนี้สำหรับผมแล้วคือเน้นเอามันนะไม่ได้เน้นแบบมาโชว์โหดมาโชว์อะไรนะ
まともに進めねえ。あと、カイドウをぶっ飛ばすのは
ก็คือผมบอกตามตรงนะว่าอันนี้ก็คือให้บอทแบบ
この俺だ。
easy เลยนะคือแบบ กระทืบแหลกอะเน้นสนุกเน้นมันอะ บอกเลย นี่แน่ใช้ท่าได้โอเคครับผมเดี๋ยวลองท่าแป๊บหนึ่ง กด K มีการชาร์จด้วยแฮะ รึบน่าจะเป็นเจ็ตยางยืดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
うまくいった。
นี่แน่ ปึ้มโอ้โหเกียร์3เท่จัดเลยลูฟี่เรา โหยุตัสกัปตันคิด โอเคผมเคลื่อนทัพสู่จุดหมายสีเขียวเหรอ โอเคไปเลยยุทธัสกัปตันคิดไป ปึ๊บเรามาแล้วอะไรเนี่ย สามารถกดอ๋อกระโดดครับผม แล้วก็กดอ๋อโอเคเป็นสอนท่านะกดกระโดดโจมตีอะไรได้หมด โอเคกระโดด1 2 3โอเคเรียบร้อยแล้วก็กระโดด J กระโดด K ว้าโอเคครับผม แล้วถ้ากดพร้อมกันอ่ะ นี่แน่โอ้โหกดพร้อมกันได้ด้วยโอ้โหแหลมแหลมจัดจัด ทำลายและโจมตีแบบอัตโนเอ้ยแบบอัดกระเด็น ในอาคารหรือสิ่งที่ตั้งไว้โอเคครับผมสามารถทำลายได้ ทำลายด่านเหรอ ทำลายด่านตรวจโอเคครับผมต้องไปทำลายเหรอ อันนี้ไงเรียบร้อย ออกท่าพุ่งแรง กดตัว I เหรอ โอเคผมก็ยังไม่รู้เท่าไหร่นะไปปรับมานี่ไงโอเคครับผม
やるじゃねえか。
ทำได้ไม่เร็วนี่หว่า แน่นอนอ่ะธรรมดาน้อง ระดับลูฟี่แล้วคนอย่างพี่ นี่แน่โอ้โหพุ่งเข้าไปชาร์จได้ นี่แน่เตะ ศัตรูที่แข็งแกร่งจะมีเกจ ค่าป้องกันสามารถลดค่าป้องกันศัตรูได้ด้วยการโจมตีเข้าใส่ โอเค หรือสามารถ ล็อกเป้า โอเคครับผมล็อกเป้า
あとはこいつらを倒すだけか。
วันนี้ไงล็อกเป้าเรียบร้อย
やるぜ麦わら。
นี่มันมีเกราะป้องกันอยู่ครับผมเราต้องไปอัดมันให้มัน แบบนี้ถึงจะทำเข้านี่แน่เรียบร้อย นี่แน่ โดนฟาดไป โอ้โหไม่โดนใครเลยท่านี้ ท่านี้มันต้องแบบกระโดดต่ำๆหน่อย ฟืบ เหลือคนเดียวแล้ว นี่แน่ โอเคผมไปจุดหมาย มาแล้ว พวกหมวกฟางอยู่ที่ไหนอย่าคิดว่าจะหนีจากฉันไปได้นะโอ้โห บิ๊กมัม
ビッグマム、もう着いたのか。
บิ๊กมัมมาถึงแล้วเหรอถ้าเป็นแบบนี้พวกเราจะจัดการเจ้านั่น
こうなったら先にあいつをぶっ飛ばそう。
กันก่อนเถอะโอเคครับผม
ビッグマムだと。
บิ๊กมัมงั้นเหรอถ้ายายนั่นมาเข้ามายุ่งระหว่างการจัดการไคโดฉันก็ไม่รู้ด้วยนะ
カイドウを倒す邪魔をしやがったら承知しねえぞ。
ถ้าต่อสู้พิเศษกดตัว O ด้วยการกดตัว O พร้อมกับ I JKI หรือกด Space Bar โอเคครับผม ต้องสะสมเกจท่าต่อสู้พิเศษของแต่ละ ท่าจะทำให้โอ้ ภาคนี้มีการเก็บท่าต่อสู้ด้วยเหรอเนี่ยแจ๋วชะมัดเลยแฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวอันนี้ลอกรอบแล้วกันนะไปก่อน
止められるもんなら止めてみろ。
เขาบอกให้เรากด O J
出てこい麦わら。この島にいるのは分かってるんだ。
โอเคนี่เรียบร้อย แล้วก็โอเค อ๋อถ้าไม่ตายแฮะโอเคใช่ไหม โอมโนโมโนบึ้ม แล้วก็ OI OI เฮ้ยใบพัดคอปเตอร์เตะ น่ารักแฮะแล้วก็ O Space Bar กด O Space Bar ใช่ไหมเนี่ยไม่น่าจะใช่ ใช่สิ นี่ไง น่าจะเป็นสแตมป์เจ็ตยางยืดหรือเปล่าไม่รู้ ไปแล้ว นี่แน่ นี่แน่เกียร์3ไปซะ มันอันนี้แหละจืดชืด วึม โอเคครับผมเราต่อยมันมึนแล้ว ดูแทบไม่ทัน โอ้โหทำไมศัตรูมันเยอะอย่างนี้เนี่ย เราเอากดตัวโอเคไปอีกรอบหนึ่งดีกว่า เอาไม่นี่แน่เรียบร้อยเรียบร้อยไหม มาเป็นฝูง
よし、先に進むぞ。
โอเคผมเราต้องไปทำลายพังประตูไป นี่บิ๊กมัมออกโรงเอง เริ่มต้นโอเคครับผม โอ้มาถึงเราสู้กับบิ๊กมัมเลยเหรอ อะไรเนี่ยสามารถลดเกจค่าพลังป้องกันของศัตรูยักษ์ได้เฉพาะตอนที่ศัตรูกำลังโจมตีอยู่เท่านั้น เมื่อศัตรูตั้งท่าโจมตีให้หลบด้วยการพุ่งแรง อ๋อ จัดไป
もう逃がさねえぞ、麦わら。命取られる覚悟はできてんだろうな。
พุ่งแรง นี่ครับผม แล้วเราค่อยโจมตี
うるせえ、
นี่แน่
お前こそ俺の邪魔するな。
จังหวะต้อง รอจังหวะศัตรูเผลอ
来いよ、ビッグマム。俺の力、
โอเค
思い知らせてやら。
นี่หลบได้ อะไรเนี่ยระเบิดพลังท่าพิเศษ ยังไงล่ะ บิ๊กมัมไม่ลดเลยแต่เราลดเยอะๆเลยเนี่ย หลบมา นี่แน่เกียร์2ไป
俺の計画を台無しにしやがって。
ลุกขึ้นมาเร็วลูฟี่
お前の首取らなきゃ落とし前がつかねえんだ。
หลบมา โอเค
だったらお前もここでぶっ飛ばす。
ถ้าอย่างนั้นแล้วฉันจะจัดการกับแก
誰だろうと
ที่นี่เหมือนกันโอเคครับผม
もう逃げねえ。
นี่อัดเข้าไป หลบเร็ว มันจะโจมตีแล้วไม่ได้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  โอ้ไม่ทัน รู้สึกว่ามุมกล้องจะไม่ปรับให้เราด้วยนะคุณผู้ชมเราต้องแบบหันมุมกล้องเอง อุ้ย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 ชึบชึบ นี่แน่
最悪の世代、生意気なガキどもが
เข้าไปบู๊กับบิ๊กมัมเลยไม่ทัน
俺に盾つくんじゃねえ。
นี่แน่
四皇がどうした。
ต่อยเกียร์ 3 ไป
てめえらを倒す覚悟で俺は海に出たんだ。
นี่แน่เกียร์3ไม่ทันแล้วบิ๊กมัมกำลังจะใช้ท่าแล้วบรึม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 โอเค อะไรเนี่ย cutscene เล็กๆน้อยๆ ปึ้มใครกระโดดมาจากข้างหลังนั่นน่ะ ถอยไปลิ้นลิ้นโอ้โหไคโด ไคโดโผล่มาครับผม พระเจ้าโจ๊ก เอาละสิตบ โอ้โหไม่โดน อุ้ยอุ้ยมันมีการไอ้นี่ได้ด้วยเหรอ
一撃で飛ばされた。
โอ้เมื่อกี้นี้
おろ
ไคโดตบลินลิน ไปเลยนั่นน่ะ
小僧がたった二人で俺を倒そうだ。
โอเคเราต้องหลบมาก่อน เฮ้ยชึบชึบชึบ โอ้ยหลบทันไหมนั่นน่ะ
服を
เฮ้ยแต่ทำไมเราต่อยไคโดไม่เข้าเลยวะนั่นน่ะ เกียร์โฟ เฮ้ยนี่เราแปลงเป็นเกียร์โฟเองนะเนี่ยเราไม่ได้กดอะไรเลย มันอาจจะเป็น cutscene ของเกมละมั้ง แต่ดูท่าทางก็ไวดีนะเนี่ยแต่ดูไม่ทันเลยเนี่ยอย่างไวอ่ะ ดูดิดูท่าไม่ทันเลย ชัว ต้องหลบมาก่อนครับผม โอเค ไคโดใช้ท่าไปแล้ว นี่แน่ เตะ โอเคครับผมเกาะไคโดจะลดแล้ว โอ้มันใช้ท่านี้แล้วมันใช้ท่านี้แล้ว นี่แน่หลบ
俺に服従を
โอเคครับผมไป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 โจมตี หลบหลบ เนี่ยมันไม่หมุนกล้องให้เองนะคุณผู้ชม เราต้องหมุนกล้องเองนะครับผม โอเคเราอุ้ยอุ้ยมันใช้ท่าอยู่ โอเค 1,000 คน
俺に
นี่เนี่ยลุยมันไคโด อย่าไปกลัวเลยลูฟี่
黙れバカザル。
ลุยยาวๆครับผมโอ้โห 339ฮิต334ฮิต
お前こそ足手まといだ。へっこんでろ。ガキども、
347ฮิต
誰をぶっ飛ばすだ。
อย่าพึ่งต่อเลยต่อยาวๆ
まだ心は折れねえよ。潰して俺の戦力に加えてやる。
อุ้ยหลบ เจ้าไปไหนไม่รอดหรอกอย่ามาล้อเล่นนะฉันคือชายที่จะเป็นราชาโจรสลัดนะโอ้โหคำพูดตำนานของลูฟี่ นี่แน่หลบได้ นี่จัดไป โอเคครับหมด ตัดฉากมา cutscene ยุทธทัศน์กัปตันคิด เข้าไปบวกกับไคโดอีกแล้ว
話にならねえ。
ไม่ได้เรื่องเลยตุ้มทีเดียวไป
最悪の世代だ。
ยุคสมัยที่เลวร้ายที่สุดงั้นเหรอหน้าขำเป็นบ้าเลยสิ่งที่พวกแกทำน่ะมันก็แค่โจรสลัดจอมปลอมเท่านั้นแหละ
笑わせるんじゃねえ。お前らがやってんのはただの海賊ごっこだ。
เจ้าผมยักษ์ไคโดแกนะแกไปแล้วปื๊ด ไปเหมือนกัน ทั้งคู่เลย
バカめ。
เจ้าโง่แกคิดว่าจะมาร่วมมือกับเจ้า
こんな野郎と組んだくらい、
นั่นแล้ว
俺の首が取れるとでも思ったのか。お前らみてえなガキが海賊王になるだと。
จะเด็ดหัวฉันได้หรือไง เด็กเวรอย่างพวกแกเนี่ยนะจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดอย่าอวดดีไปหน่อยเลยเจ้าหมวกฟาง
図に乗るな麦わら。俺の下につく気がねえならもういい。
ถ้าแกไม่คิดจะเป็นลูกน้อง ฉันงั้นก็พอกันที
二人仲良く。
ตายไปพร้อมกันทั้งคู่นี่แหละ
死ねえ！
เรียบร้อยโดนส่งปลิวไป โอเคครับผมแล้วก็หนังสือก็เปิดย้อนกลับมา
かつてこの世のすべてを手に入れた男、ゴールド・ロジャー。
โกโรเจอร์ชาย ที่ครั้งหนึ่งเคยครอบครองทุกสิ่งบนโลกคำพูดก่อนตายของ
彼の死に際に放った一言は、
ทำให้ผู้คนเริ่มออกทะเลนะครับผมก่อนตาย
人々を海に駆り立てたという。グランドラインの果てにあるというワンピース。
สมบัติอันยิ่งใหญ่วันพีชที่ว่ากันว่าอยู่สุดขอบแกนไลน์
その宝を狙い、世界中の海賊が海へと乗り出した。
โจรสลัดทั่วโลกโอ้ตัวหนังสือเล็กมากผู้คนพากัน
人々はロマンを追い求める。
ไล่ล่าตำนานอันยิ่งใหญ่โลกจึงได้เข้าสู่ยุคทองแห่งโจรสลัดที่แท้จริง
世はまさに大海賊時代。
จุกรู โอเค ตัดฉาก cutscene มาอีกแล้ว นี่แชงคูดแน่นอนเลยแบบนี้ น่า
もう連れてけなんて言わねえよ。
ฉันไม่ขอให้พวกนายพาไปด้วยแล้ว
自分でなることにしたんだ、
เพราะฉันจะตั้งใจเป็นโจรสลัดด้วยตัวเอง
海賊には。
お前なんかが海賊になれるか。
อย่างนายน่าจะเป็นโจรสลัดได้งั้นเหรอ
なる。
ได้สิ
俺はいつか
ฉันน่ะสักวันหนึ่งจะรวบรวม
この一味にも負けない仲間を集めて
พวกพ้องที่เก่งกาจไม่แพ้ทุกคนที่นี่
世界一の財宝を見つけて
แล้วออกเดินทางตามหาสมบัติ
海賊王になってや
ฉันจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัด
おお、
โอ้
俺たちを超えるのか。
จะก้าวข้ามพวกเรางั้นเหรอ
じゃあ、
ถ้างั้น
この帽子をお前に預ける。
ฉันขอฝากหมวกนี้ไว้กับนาย น่าเป็นฉากตำนานเลยแฮะ
俺の大切な帽子だ。
มันเป็นหมวกที่สำคัญ เรียบร้อย แชงคูดไปแล้วสักวันนายต้องเอามาคืนให้ได้ล่ะ
いつかきっと返しに来い。
หลังจากที่เป็นโจรสลัดเต็มตัวแล้วนะ
立派な海賊になってな。錨を上げろ。
ถอดสมอกลางเรือและเดินทางได้
王は金。
จุกรูไปเลย
そして少年の冒険は
หลังจากนั้นการผจญภัยของเด็กหนุ่มถ้าได้เริ่มต้น
10 年後のこの場所から始まる。
ณที่แห่งหนึ่งในอีก โอ้10 ปีข้างหน้าเหรอ นี่มาแล้ว 10 ปีต่อมา
10 年後。
る。いやー、今日は船出日和だな。
แหมวันนี้อากาศดีเหมาะสมแก่การออกเรือ จังเลย
まずは仲間集めだ。
ก่อนอื่นถ้าต้องรบโอ้โหถือว่าลูฟี่ดวงดีมากเลยนะ
10 人は欲しいな。よ
เพราะว่า
っしゃー、
ฉากแรกคือลูฟี่ออกเดินทางคนเดียวแล้วแบบถ้าเกิดว่าจมน้ำขึ้นมาใครช่วยลูฟี่วะเนี่ย
行くぞー。海賊王に俺はなる。
โอเคครับผม น่าจะจบ part แล้วใช่ไหม ถึงหนึ่ง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเคครับผมจบ part แล้วแฮะ โอเค เดี๋ยวคลิปถัดไปอาจจะเป็นภาค อาราเบต้านะครับผมอาราบาต้าโอเคนะคุณผู้ชมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมโอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะเป็นภาคอาราบาต้านะอาจจะทำสลับกับเอเลี่ยนนะครับผม โอเค